ทางบรรลัยของชีวิต เรียนเอาปัญญา อย่าเอาตัณหา ศึกษาเอาความรู้ อย่าเอาศัตรู อบรมอยู่เอาวิชา อย่าเอาโมหะ ขยันหาเอาฉลาด อย่าเอาโง่อุบาท ตัดเด็ดขาดทางอบาย โปร่งใสชีวิต
สุสังวิหิตะกัมมังสุขาวหัง การงานที่จัดแจงดีแล้ว นำมาซึ่งความสุข ขอความสุขความ เจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ดูคลิปนี้ วันนี้ตรงกับวันที่ 4 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2564 ในภาคเช้าของวันนี้ นะก็ได้นำพาพระภิกษุสามเณร จิตอาสาวัดพิชัยญาติ ลงมาทำความสะอาด ปัดกวาดวิหารลานพระเจดีย์ ซึ่งเป็น สถานที่ ที่ประดิษฐานปูชนียวัตถุ นั่นก็คือ พระประธานประจำพระอุโบสถวัดพิชยญาติการามอันมีชื่อว่าหลวงพ่อสมปรารถนา ในภาคเช้านี้ได้เริ่มต้นที่ ข้างพระอุโบสถ แล้วก็หน้าพระอุโบสถ แล้วก็หน้าวัดเป็นกิจกรรมที่วัดพิชัยญาติได้ดำเนินการมา โดยตลอด นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อเป็นการจัดแจงสิ่งที่มี อยู่แล้ว ให้มันดีขึ้น นั่นก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ ปรากฏที่วัดพิชัยญาติ นะ ได้จัดแจงไว้ดีแล้ว นะ แต่ว่าวันนี้ได้มาทำความสะอาดเพื่อให้เกิดความสวยงาม และก็เพื่อให้เกิด นะความ นะปราศจากทุกโศกโรคภัย อันจะนำมาถ้าหากว่าไม่ได้ทำความสะอาด เพราะนั้น วันนี้นะการที่พระภิกษุสามเณรได้ออกมาทำความสะอาด นะเพื่อให้เกิดความ นะความสุข เพื่อให้เกิดความสบายใจ เพื่อให้เกิดนะความสะอาด เพื่อให้เกิดความ บันเทิงรื่นเริงทางจิตใจแล้ว ก็ยังได้แสดงออกถึงความ นะสมัครสมานสามัคคีของหมู่คณะ นะซึ่งก็ได้ว่าอยู่ทุกวันว่าสุขาสังคัสสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ จะนำมาซึ่งความสุข นั่นก็หมายความว่าต้องมีกิจกรรม อย่างนี้แหละ นะให้ได้ปฏิบัติให้ได้ทำทุกวัน ขอพลานิสงส์ของการปัดกวาด วิหารรานพระเจดีย์ทำความสะอาดวัดวาอาราม จงเป็นปฏิพรย้อนไปให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ดูที่ชมคลิปนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย นะจงได้อนุโมทนา นะในส่วนที่พระภิกษุสามเณรได้ทำในวันนี้ พระอานิสงส์ก็จะเกิดขึ้นกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่เรียกว่าบุญอันเกิดจากการอนุโมทนานั่นเอง นั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้ชมคลิปนี้จงประสบแต่ความดีงามนะปราศจากทุกโศกโรคภัย และ ที่สำคัญขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข ทั้งกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร